เถียงกับเราเนี่ยเขาผ่านอะไรมามากเขาไม่ใช้อารมณ์หรอกท่านประธาน
เขาใช้อะไรครับ
อาวุธครับท่านประธานครับ ซับเปี้ยงเดียวเรียบร้อยเลย
คิดว่าเขาคุมอารมณ์ได้
<laughs> ไม่ครับ นะแต่ชราอย่างมีคุณภาพหรือชราอย่างมีคุณค่าสูงเนี่ยเขาจะอยู่เป็น เขาจะรู้หลักการครองรักครองเรือนเตือนสติตัวเอง เขาบอกว่าควรเงียบ เมื่อภรรยาพูด เขาบอกควรเงียบเมื่อภรรยาพูด
ถูกต้องแล้ว
และไม่ควรพูดเมื่อภรรยาเงียบ
แล้วเราจะพูดตอนไหน
ก็เอาไว้ตอนยิ่งภรรยาเงียบไม่พูดอะไรเนี่ยยิ่งเราไม่ต้องพูดเลยนะครับเพราะเดี๋ยวจะขึ้นได้ง่ายๆนะครับ ทีนี้มาดูมิติแห่งการออมเก็บออมเงินทรัพย์สินเนี่ยนะครับเขาบอกว่า ชราอย่างมีคุณภาพหรือชราคุณค่าสูงเนี่ยนะครับพอตายไปปั๊บลูกหลานก็จะพี่น้องก็จะบอกโอ้นี่นะ น่าเสียดายที่ตายแล้วยังใช้เงินไม่หมด